ฮัลโหลฮัลโหล วันนี้จะพาไป hiking ที่ Los Leones Canyon วันนี้แต่งตัวแบบจัดเต็มเพราะอากาศหนาว หมอกเยอะใส่มาเลย 4 ชั้น เดินไปได้สักพักฝรั่งเดินแซง ใส่เสื้อยืดขาสั้น หยามกันชัดๆ มาถึงแล้วครับจุดแรกอากาศดีมาก มองไม่เห็นทะเลเลย แต่ก็สวยมากๆ ลูก 3 คนใส่เสื้อเป็นสัญญาณไฟจราจรเลย แดงเหลืองเขียว โดยไม่ได้นัดหมาย ลูกก็เดินนำลิบๆ เมียก็เดินตามอยู่ข้างหลัง วันนี้ไม่ค่อยฟิต ดอกไม้พื้นเมืองก็มีนิดๆหน่อยๆ พอให้ดูสวย ยิ่งสูง ยิ่งมองไม่เห็นอะไรเลยหมอกหนามาก เอ๊ะเอ๊ะนั่นอะไรแวบๆอ๋อจักรยานขี่ลงเขา เอาแล้วมันเอาขึ้นมาได้ยังไงก่อน อ๋อ ปั่นมาแบบนี้นี่เอง ทุลักทุเลน่าดู แดดออกแล้วเริ่มร้อนไม่ไหว หาที่กินข้าวแล้วกลับบ้านดีกว่า กินมาริมผาอย่างเงี้ยแหละ ข้าวหมูกระเทียม เตรียมทุกอย่างมา แต่ดันลืมช้อน ใช้มือจกเอาแล้วกัน ขากลับลูกไม่รอเลยจ้า เดินหายไปลิบๆ หลงทางหรือเปล่าเนี่ย เดินมาไม่เจอใครเลย เห็นถนนแล้ว ดีใจน้ำตาจิไหล อีกนิดเดียวเท่านั้นเพื่อน เหนื่อยมากเกือบตุย ลูกชายใหญ่หกล้มกลางทางซะงั้น ผลประกอบการ 3 ชั่วโมง 847 แคล มันเยอะหรือว่าน้อยวะเนี่ย เดินไม่ยากครับ ผู้ใหญ่เดินได้เด็กเดินดี
ไปแล้วนะ บาย